ให้เต็มเลยกินไม่หมดไม่หมดก็ทิ้งไป
โอ้ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ขอบคุณครับ เปล่า พ่อค้าใหม่เริ่มคล่องแล้วนะครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ <laughs> แดงโซดา อันนี้ใบอะไรเนี่ย ของใคร
อ๋อไป <laughs> ค่าเช่าห้อง
เอาเหรออ๋อเอาไม่กลัวไม่กลัวปิวอ่ะเนี่ย
จ่ายไปแล้ว
อ๋อ โอเค อ๋อ หยอดมะนาวนิดมะนาวหน่อย เอาข้ามดีๆข้ามดีๆ อย่าสะดุดล้มนะ ไม่มีแบบสแกนเหรอไม่มีแบบทำสแกน
รถสแกนมีพี่
ไหนโอ้ยบังเขาหมดเลยเขาไม่เห็นอยู่ไหน
อยู่บนนั่นน่ะเชือกเนี่ย
โอ้ย
ปิวลมปิว
มันบังเขา มันต้องเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ได้พกตังค์ดิ
ใช่
มีสแกนด้วยนะครับ ใครไม่มีเงินสดก็สแกนได้ครับ สแกน ซื้อง่ายขายคล่อง เดี๋ยวนี้ทุกร้านต้องมีแบบสแกนแล้ว5 บาท10 บาทก็ต้องนะบางคนเขาก็ไม่พกตังค์ดิ
ได้ไม่พกตังค์จริง
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเย็น
บางทีเข้าตลาด ก็ยืนมองยืนดูสแกนอยู่โอ้ยรำคาญหัว
เอาลึกๆหน่อย
แค่5 บาท10 บาท
ทำไมอ่ะ เอาลงอีกเจาะลงอีกเลยไม่เป็นไรเจาะ
นี่
<laughs> ล้นแล้วมั้ง ใส่ถุงทำไว้เลยก็ได้
มาเหรอ
ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเขาไม่มาก็กินเองก็ได้หรอกไม่แล้วว่า โอ้ย น้ำแข็งมันหมดไหมเนี่ยขาย
ไม่หมดครับ
ไม่หมดก็ไม่ต้องให้เขาลงเต็มก็ได้ลง
บางวันก็
สักหน่อยนึง
หมดบางวันก็ไม่หมด
อ๋อก็เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันล้นเกินไปเนี่ย
ใช่ ถ้าไม่หมดแล้วเราหาซื้อยาก
ปกติลงเท่าไหร่อ่ะเราก็น้อย
ใช่
สองถุงก็ลงถุงครึ่งก็ได้มั้งถุงครึ่ง
ไม่ได้เขาขายเป็นถุง
เหรอโอ้แย่เลย ถ้าเป็นลุงแป๊บเดียวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้
แกทันลูกค้าไง
แกผัดลูกค้าเอาลูกค้าทันไง
อันนี้ลูกค้ามาแล้วก็เก็บไม่ได้เนาะบางทีก็
ไม่ได้ใช่
พยายามทำให้คล่องไวๆแค่นั้นแหละ
ยัง
ชีวิตหนุ่มสาวโรงงาน กินข้าว น้ำร้อนมีเปล่า ชาร้อนมีเปล่า ฮะ ซื้อ765กับ65 <laughs> โอ้ งวดก่อนซื้อ836แต่ไม่ได้ตัดไงไม่ได้ตัด36แต่งวดนี้ตัดอยู่765ตัด65อยู่ <laughs> เอ้ยเจ๋งเลย จะได้ เอาใหม่ไม่เป็นไร ปีหนึ่งขอให้ถูกสัก 2-3 งวดนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ถูกสักงวดหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว 3-4 ปีไม่เคยถูกเนาะ
เราซื้อไอ้หวยลาว64มันออก64ใช่ไหมหวยลาว
ใช่ใช่โอ้โอ้แมน
แล้ว
มันออก3664
เออ คนถามว่าซื้อหวยไปไหน ซื้อเป็นหวยลาว20 บาทซื้อหวยลาวแหละ
โอ
ซื้อ 6446แล้ว
้ เลขเราก็ถูกเหรอ โอ้แสดงว่าดวงมาเนี่ย
ซื้อ6446 4224
เอา
ตัวละร้อยตัวละร้อย
ถือว่าได้มาก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ แม่ละท่านมีเลขเก้าต้องตีลังกาไว้เพราะว่า มันนี่
ไม่ใช่ บ้านเลขที่เราครับ 46/1
โอ้มาหมดเลยตัวนี้
เออ แล้วซื้อหวยเราก็ซื้อ 46/1ครับ
แล้วถ้าเกิดถ้าคนซื้อเป็นก็
แล้วก็
46 46 41ถ้าคนซื้อเป็น
แล้วก็มาตัด แล้ว สองแก้ว แล้วก็ไอ้42มา42มาดังใช่ไหม
อืม
41เราไม่เอา เรามาซื้อ42อ่ะ
โอ
โอ้ยน่าเสียดาย
้
ยังดีอยู่ได้200
โอ้ย200นี่โอเคแล้วนี่ก็คุ้มแล้วถูกหลายงวดนึง อย่างผม2-3 ปีไม่ถูกสักงวดเลยเนี่ย โอเคแล้ว